สวัสดีครับ อัปเดตอากาศและเส้นทางฝนกันในเช้าวันนี้ฮะ วันที่ 5 พฤษภาคม 2565 จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่ 6 นะครับพี่น้อง โดยในวันนี้ฝนจากภาคใต้ฮะก็จะเริ่มไหลขยายขึ้นมาตอนบนนะฮะ มีภาคอีสานแล้วก็ภาคกลางภาคตะวันออกด้วยฮะ รายละเอียดเป็นอย่างไรฮะไปติดตามกันเลยครับและภาพที่ทุกท่านเห็นนะเป็นการแสดงค่าการยกตัวของอากาศเป็นบริเวณกว้างหรือค่า OLR แปซิฟิกตะวันตกโดย CFS Forecast นะฮะได้พยากรณ์ไว้ในช่วงวันที่ 9 ถึง 15 พฤษภาคมหรือครึ่งเดือนของเดือนนี้ฮะครึ่งเดือนแรกจะเห็นว่าพื้นสเกลสีเขียวเข้มปียกตัวได้ดีเลยนะฮะ ในบังคลาเทศเมียนมาและก็ประเทศไทยเกือบทั้งประเทศฮะก็จะมีแหว่งๆบ้างแต่ก็น้อยมากโดยเฉพาะด้านตะวันตกตอนบนนะฮะนั่นก็หมายความว่าพื้นที่ดังกล่าวจะมีฝนชุกกว่าภูมิภาคอื่นโดยรวมนะฮะ หมายถึงประเทศไทยและก็3ประเทศประเทศบังคลาเทศและก็เมียนมานะครับโดยรวมในแปซิฟิกตะวันตกเห็นไหมครับหากดูการเคลื่อนของคลื่นเคลวินระดับ200นะฮะหรืออุณหภูมิที่0เนี่ยฮะช่วงวันที่6ถึง11ก็สอดคล้องกันนะฮะพี่น้องเห็นไหมฮะนั่นก็เป็นการเกิดพายุบริเวณด้านตะวันตกของประเทศไทยในทะเลอันดามันและก็เส้นทางไปเคลื่อนไปทางอ่าวเบงกอลด้านบนนั่นเองดังนั้นสรุปเลยว่า น่าจะมาแน่ๆนะครับผลกระทบที่จะทำให้เกิดฝนตกชุกในทุกภาคของประเทศไทยจากการเคลื่อนไหลของไซโคลนที่กำลังเริ่มก่อตัวนะ พี่น้องเกษตรกรก็วางแผนจัดการน้ำดีๆนะครับในช่วงครึ่งแรกของเดือนพฤษภาคมนี้ครับฮะเราก็ถ้ามีน้ำตุนไว้เราก็ได้เปรียบนะฮะโดยจากภาพถัดไปครับเป็นปัจจัยลมตัวแปรที่ควบคุมสภาพอากาศของบ้านเราในวันนี้ฮะวันที่5นะครับนั่นก็คือพื้นลมล่าง925เฮกโตปาสคาลนะวันนี้ฮะผมปรับเปลี่ยนแอนิเมชันลมใหม่นิดหน่อยให้ดูยาวยิ่งขึ้นนะเพื่อให้พี่น้องดูกันชัดๆกว่าเดิมและลดการใช้ลูกศรแทน ฮะลูกแทนลงฮะลูกศรก็เหลืออีกอันสองอันยาวๆเพื่อความสบายตาและที่สำคัญเข้าใจตรงกันนะฮะ เมื่อเราพูดถึงการวิเคราะห์ทิศทางลมแล้วเนี่ยจริงๆแล้วฮะกรมอุตุนิยมวิทยาก็ทำอยู่ทุกวันนะครับพี่น้องไม่ใช่ผมบ้องตื้นอยู่คนเดียวโดยกรมอุตุนั้นจัดทำคู่กับการเขียนแผนที่อากาศออกอากาศให้พี่น้องดูกันอยู่ทุกวันนะฮะ 2-3 ช่วงเวลาซะด้วยนะฮะซึ่งบางครั้งก็ อุตุนิยมวิทยาเขาก็โพสต์ Facebook ฮะแต่ก็ไม่ทุกวันนะฮะแล้วก็อธิบายแสดงการวิเคราะห์ลมตามภาพเนี่ยเห็นไหมครับแล้วก็ภาพก็นิ่งเป็นเส้นๆแบบนี้ด้วยเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีกว่าแล้วก็ดูง่ายกว่าที่จะมาส่องโมเดลการเคลื่อนไหวแบบนี้ ก็ แบบนี้ครับเพียงแต่คนไม่ค่อยเข้าไปดูไปอ่านกันเท่าไหร่นะฮะน่าจะเป็นเหตุจากการอธิบายน้อยไปหน่อยหรือยังไงไม่ทราบดังนั้นผมก็อยากจะย้ำเล่าเพิ่มเติมจากกรมอุตุนิยมวิทยาให้พี่น้องที่สนใจในการวิเคราะห์ลมล่างที่ทำให้เกิดฝนอีกสักครั้งนะฮะเล่าเพิ่มเติมฮะโดยลมล่างนะฮะหอบความชื้นที่เขานำมาวิเคราะห์บ่อยๆนั่นก็คือมีลม2ระดับฮะอันแรกก็คืออันนี้ฮะลม 925 เฮกโตปาสคาลสูงจากพื้น 600 เมตรนะพี่น้องเมื่อลมหอบความชื้นจากทะเลวิ่งเข้าแผ่นดินนะสิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นได้คืออะไรฮะ ก็เกิดฝนได้ก็คือการปะทะภูเขาดังนั้นต้องมีแรงพอที่จะทำให้อากาศยกตัวขึ้นเลยจุดน้ำค้างฮะจุด dew point นะหรือ 1.5 กิโลเมตรฮะ อันนี้คืออันแรกที่ลมจะสามารถทำให้เกิดฝนได้อย่างที่สองที่จะทำให้ เกิดฝนได้ก็คือแนวลมของแนวสอบของลมนั่นคืออะไรก็คือช่วงที่ลมมันพัดเบียดกันนะเบียดกันและกันดังเส้นที่ผมวงกลมเอาไว้นะฮะเนี่ยที่อุตุนิยมวิทยาก็ทำไว้เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะทำให้อากาศยกตัวและจะเกิดฝนดีกว่าง่ายกว่าลมปะทะเขานะฮะไม่ต้องเช็คความเร็วเลยอันนี้ ลมล่างอีกลมหนึ่งที่อุตุนิยมวิทยาเอามาวิเคราะห์ให้พี่น้องดูกันทุกวันก็คือระดับ 850 เฮกโตปาสคาลก็สูงจากพื้น 1,500 เมตร อันนี้ก็เป็นระดับจุดฝนอ่อนหรือฐานฝนเลยนะฮะ การดูเขาก็ดูเหมือนลมเมื่อกี้ฮะ 925 เฮกโตปาสคาลนั่นก็คืออะไรความเร็วลมที่เข้าปะทะแล้วก็ลมพัดสอบหรือลมเบียดกันนั่นเองฮะเหมือนกันแต่ที่แตกต่างกันของลม2ตัวนั้นคืออะไรครับแตกต่างกันก็คือลมระดับฐานเมฆฐานฝนเนี่ยครับ เมื่อเขามีความเร็วลมอยู่ที่ 26 นอตหรือ 49 กิโลเมตรขึ้นไปเนี่ยมันจะสามารถทำให้เกิดฝนได้โดยอัตโนมัติเลยนะฮะเพียงปะทะลมท้องที่ท้องถิ่นเท่านั้นไม่ต้องไปอาศัยปะทะภูเขาหรือรอแนวลมเบียดเสียดกันเลยฮะลมพัดสอบเบียดกันนะก็จะมีผลได้นะฮะขอเพียงแรงระดับ26 นอตขึ้นไปนะฮะ ก็แค่นั้นแหละครับดังนั้นนะผมสรุปให้พี่น้องง่ายๆเลยว่าเวลาพี่น้องส่องแนวลมก็แค่ดูพื้นสีสเกลฮะความเร็วลมนะฮะ ถ้าดูโมเดลฮะสีสเกลมันก็จะเป็นถ้าแรงหน่อยมันก็จะออกเป็นสีแดงสีไข่ไก่ขึ้นไปอะไรใช่ไหมฮะนี่ความเร็วลมแล้วก็แนวลมพัดเบียดกันเท่านั้นเองก็ดูเส้นลมมันเบียดกันตรงไหนโดยหากดูคร่าวๆและเอาไวๆก็ดูแต่ลมพัดเบียดก็ได้ ตรงไหนก็ตรงนั้นเนี่ยโอกาสฝนมันก็จะมามากกับเขานะนี่คือการแบบง่ายๆนะครับหากความเร็วลมและแรงแฝงด้วยลมสอบด้วยอันนี้ไม่ต้องพูดถึงหนักแน่ประมาณนี้ฮะทั้งความเร็วลมสูงแล้วก็ลมพัดสอบเบียดอันนั้นหนักเหมือนพายุฮะส่วนลมระดับอื่นๆไว้ผมทยอยแนะนำให้ทีละสเต็ปนะฮะพอเข้าใจกันนะครับลองดูนะครับพี่น้อง จะได้สบายๆกับใครนะโดยเรามาดูทรงลมล่างวันนี้กันต่อนะฮะจะเห็นว่าแนวพัด วันนี้เปลี่ยนไปจากเมื่อวานนะฮะทรงลมล่างเลยครับจากลมตะวันออกเฉียงเหนือเมื่อวานดันลมหนาวเข้ามาทั้งวันนะฮะ ก็กลายเป็นลมตะวันออกแล้วก็ตะวันออกเฉียงใต้หอบความชื้นจากทะเลพัดเข้ามาแทนนะด้วยกำลังยังไม่แรงเท่าไหร่นะโดยไอโซบาเกณฑ์เย็นด้านบนก็พ้นประเทศไทยไปแล้วนะเหลือแต่เพียงแค่ระดับ 10 1,010 ลงมานะ ส่วนด้านล่างนะด้านล่างของประเทศไทยเป็นลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคใต้นะพี่น้องดูตรงที่ผมวงกลมสิครับเห็นไหมครับสองแนวลมแนวสอบของลมสองทิศเนี่ยเบียดกันแบบหนาๆเลยอีตรงเนี้ยอีตรงแถวๆเนี่ยนะ เนี่ยวันนี้จะมีฝนหนักกว่าที่อื่นนะวันนี้แถวแถวอ่าวไทยเนี่ย นะหรือประจวบคีรีขันธ์ใช่ป่ะแถวแถวเนี้ยโดยทั้งสอง แนวลมพัดฮะก็เข้าหล่อเลี้ยงหย่อมโลในทะเลอันดามันซึ่งจะเห็นวงไซโคลนิกแน่นๆนะครับพี่น้องเห็นไหมและก็แรงไปทรงเกลียวขึ้นมาแล้ว วันนี้ คาดว่าน่าจะได้หมายเลขกำกับหรือขึ้นสถานะเป็นหย่อมโลกำลังแรงไม่เกิน 24 ชั่วโมงข้างหน้า นะลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้อะไรครับพี่น้องภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่จากแนวลมใต้และตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเสยขึ้นมานะฮะ เสยขึ้นมาเข้าหาหย่อมแอลนั่นเอง มันก็ไปพัดปกคลุมครอบคลุมฮะพื้นที่ภาคใต้ไว้ทั้งหมดครับเป็นฝนปานกลางขึ้นไปได้นะฮะในบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาสุราษฎร์ธานีภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะครับภาคใต้โดยที่ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 19-23 องศา นะยังเย็นอยู่นะครับภาคเหนือแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองได้จากแนวลมพัดสอบตามลูกศรสีเหลืองด้านบนนู่นติดชายแดนนะแนวชายแดนบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายนะ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 20-23 องศาโดยจะวันนี้จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองจากแนวลมพัดสอบตามลูกศรนะครับ บริเวณพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษบุรีรัมย์นครราชสีมาส่วนใหญ่ก็บริเวณ อีสานล่าง ส่วนภาคกลางก็จะมีฝนเล็กน้อย10%ของพื้นที่ตามแนวลมเช่นกันลูกศรนะครับตกได้บางส่วนในพื้นที่อยุธยาสระบุรีกรุงเทพมหานครและปริมณฑล สำหรับภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ในพื้นที่ตามแนวลมสอบลูกศรสีเหลืองฮะ ก็มีฝนตกแถวนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะฮะคลื่นลมในทะเลฝั่งอ่าวไทย 1-2 เมตรฝั่งอันดามันคลื่นก็จะสูง 2 เมตรสวัสดีครับ